Re Recollection บึ้ม บึ้ม
これからどうする？
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor แล้ววันนี้เราจะโชว์ท่าไม้ตายลับให้ดูนะ คือท่าไม้ตายลับที่ว่าก็คือดูนะ ดูดีๆ ปึ๊บ อันนี้ผมใส่ Accele อยู่นะ แต่กด Recollection ได้ งงเด้ กด Recall ได้เฉย อันนี้ปัญหาคือ damage ดูดิว่า damage อ่ะ มันขึ้นจริงหรือเปล่า อืม เข้าไป เดี๋ยวดู damage ตอนปกติก่อนนะ เอ้ย ทำไม recall มันเด้ง มันโดดมาไหนวะ เอาพันธรรมดาก่อน ประมาณสามแสนสามแบบคีนะ เอาใหม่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 รอ รอ รออีกที เดี๋ยว recall แล้วฟันใหม่ อืม ประมาณสองแสนหก สองแสนสามอะไรประมาณนี้ ประมาณสองสามแสนสาม สองแสนห้าถึงสองแสนสามอะไรประมาณนี้ ลองดู นี่กด recall ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้สี่แสนสามแบบไม่คิแรงขึ้นนั้นเนี่ยทำเป็นเล่นไป ตัวม่วงยังอยู่ได้เนี่ย ขอบม่วงเนี่ย เห็นไหมขอบม่วงเนี่ย ขอบม่วงเนี่ย โป๊ะ โป๊ะเนี่ย ห้าละ เอ้ย ห้าแสนนะเมื่อกี้ ดอกเมื่อกี้ห้าแสนได้นะ โคตรโกง หกแสน โคตรโกง อ่ะ recall หมดไปแล้ว สังเกตได้ออร่าม่วงๆหายไป อืม เหลือสามแสนสี่แล้ว สรุปเวอร์ชันแรกขึ้นนะ คราวนี้เราจะกด Accele พร้อม Recall skill Accele ส่วนใหญ่มันจะเพิ่มเกือบเกือบร้อยอะสวิตอะสวิตเต็มหลอดที่สามร้อยนะหนึ่งหลอดนะสามร้อยแต่ว่าเราใช้ Accele สาม skill ก็เต็มหนึ่งหลอด โอเค รอบนี้เราจะ Accele พร้อม Recollection เอานะ เอานะ รอก่อน รอหายไปก่อน Re Recollection บึ้ม บึ้ม โอ้ย ขึ้น แรงขึ้นเห็นเห็น โอ้ย โอ้ย เชี่ยแรง แรง แรง ห้า ห้าแสนนะเมื่อกี้ แรงขึ้นเห็นเห็น ชัดเจน ภาพมันชัดเจน อือฮึ ภาพมันชัดเจน มันแรงขึ้นเห็นเห็นเลยโคตรโกง นี่มันสุดยอด อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มันจะมีถ้ามันมีโอกาสกดไม่ติดอยู่ก็คือเรากด recollection ก่อน ก่อน Accele นะ ถ้าเกิดเรากด Accele ที่หลังอะ Recall จะหาย เก็บใหม่ อ่ะ อันนี้ผมจะกด Recall ก่อน Accele นะ สังเกตออร่าดีๆ ออร่าม่วงมาแล้ว Accele เห็นปะออร่าหายไป แต่แต่แต่ทำไมมันแรงวะ อ๋อโอเคเมื่อกี้มันเอ้ยไม่แรงไม่แรงเท่าเดิมเท่าเดิมสามแสนเนี่ย สามแสนสี่ อืมสามแสนสี่ ออร่ามันหายไปเว้ย เมื่อกี้ตรงข้างข้างขวานี่สี่ล้านขวา เมื่อกี้โครู้มันน่าจะ double damage ให้วะ เนี่ยเบาควายเห็นเลย เพราะว่าออร่ามันหายไป ออร่า recall หายไป ประมาณนี้ โอเคครับ bug นี้น่าจะโดนแก้ในเร็วๆนี้ ก็รีบใช้กันซะ ของดี แต่ถ้าเกิดจะทำ damage จริงๆก็ใช้มอสเหมือนเดิมแหละผมดูทรงแล้วมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นปะ มอสจิ้มทีแม่งเป็นล้านสิบล้าน อันนี้มัน ใช้เอาเท่ได้เฉย โอเคครับไว้เจอกัน See you again next time.